เชิญ
ครับเราคงจะแจ้งกับทุกคนนะครับว่าธรรมนูญ มหาวิทยาลัยที่เราทำขึ้นนั้นก็คือข้อบังคับฉบับหนึ่งที่เขียนขึ้นมาเกี่ยวกับการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยภาษาอย่างนี้ง่ายที่สุดครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นจะมีคำถามต่อมาว่าบังคับยังไง แต่เมื่อเป็นข้อบังคับเป็นกฎหมายตามมาตรา 17 วงเล็บ 2 ชัดเจนว่าสภาเป็นผู้ออก นั้นคุณก็เอาไปใช้เท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ใช่บังคับแบบเฉพาะเจาะจงบุคคล นะเป็นการบังคับโดยทั่วๆไปเกี่ยวกับการบริหารจัดการเท่านั้นเราเจาะเขาแค่นี้นะแล้วง่ายในการที่จะบอกเขาว่าเมื่อออกเสร็จบังคับใช้นะใครเป็นคนบริหารจัดการทุกจุดที่เรากำลังพูดถึงจะต้องหยิบแนวทางนี้ไปทำงาน หลักคิดเพียงแค่นี้ครับนะฮะถ้าเราอธิบายเพราะท่านได้พูดแบบวิชาการมาก
อ่า
ซึ่งทุกคนเข้าใจวิธีการเขียนเขียนอย่างท่านแต่วิธีการพูดต้องพูดอย่างนี้ครับไม่งั้นตอบคำถามไม่ได้เลยครับขอบคุณครับ
ข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการมทรอีสาน
ใช่
ครับ
ข้อบังคับกลาง
ใช่ครับ
ก็เหมือนความคิดเห็นก็เหมือนกับ คณะกรรมการหลายท่านนะครับท่านประธานก็คือ แรกๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เข้าใจหรอก ก็ขอยืมคำของท่านประธานนะครับว่า จักแล้วอะไรเนี่ยนะครับ ก่อนที่ประชุมเนี่ย
ข้อบังคับกลาง
ลูกน้องผมก็ถามว่าไปไหนแล้วลูกพี่ บอกเอาพูดเป็นภาษาลาวเนาะผมก็บอกว่าไปประชุมธรรมนูญ ลูกน้องก็ถามมันเป็นอย่างไรลูกพี่ผมก็ตอบเหมือนท่านนั่นแหละครับจักแล้วกันนั่นแหละ
ชักแล้ว <laughs> ครับ
แต่ออกไปนี่ก็คงจะต้องไปอธิบายให้มันฟังแล้วครับบอกว่ากูเข้าใจได้ละแหลงเอ้ยธรรมนูญคืออะไรคงจะไปเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
แล้ว
ทีนี้ก็คือ ก็ตามที่ทุกท่านนำเสนอมานะครับก็คือ ในความคาดหวังของผมเนี่ย คือในมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระบวนการ จัดการหรือแม้แต่การบริหาร การศึกษานี่นะครับ ของผมเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกับใครเขาเพื่อนนะครับ คือตอบอะไรมันก็ตอบกับเหมือนกับเขาไม่ได้นะครับ เช่นอย่างที่ท่านว่านะครับ hands on เนี่ย ของผมจะไปเอา สหกิจไปตอบมันก็ไม่มี ไม่รู้จะเอาอะไรไปตอบแต่ดีหน่อยโชคดีหน่อยก็คือมันมีผลงานเด็กซึ่งได้รางวัลอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งต่อไปเนี่ยมีการคุยกันเหมือนกันว่าถ้าต่อไปนะถ้าเด็กมันได้รางวัลปีนี้มันไม่ได้รางวัลอะไรมาเนี่ย ลูกพี่จะเอาอะไรไปตอบ ผมก็พูดมันเหมือนจักแล้วคือกันนั่นแหละ ก็คือผมคิดว่าถ้ามันมีลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่าการบริหารงาน หรือในส่วนซึ่งในส่วนงานซึ่งมันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยมันก็อาจจะมี อะไรได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่นโยบายว่า สังคม25เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์75เงี้ย ผมก็ตายอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมก็เน้นสังคมครึ่งหนึ่ง
อืม
เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์ครึ่งหนึ่งนะครับไปไหนก็ ไปช่องไหนก็ไปกับเขาไม่ค่อยได้นะครับหรือแม้แต่อันนี้ผมอาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะครับอย่างเช่นไปเรื่องคุณวุฒิการ บริหารบุคลากรเนี่ยนะครับ บอกว่าปริญญาเอกเนี่ย ผมก็นำเสนอเหมือนกันเวลาเขาตรวจ5สตรวจโทษทีครับตรวจสมสตรวจสกอเนี่ย ผมก็ถามว่าผมจะไปเรียนตรงไหนล่ะ ที่มันเป็น pure sci หรือ fine art เนี่ย fine art เนี่ยนะครับ pure art เนี่ย ที่มันมีปริญญาเอกให้ผมเรียนเนี่ยมันไม่มีนะครับ แล้วพอดีที่ผ่านมาสมสเนี่ยกรรมการท่านเข้าใจนะครับ คือท่านก็ไปเยี่ยมที่คณะ ก็อธิบายให้ท่านฟังนะครับ ตอนตรวจท่านก็เข้าใจว่าผมเข้าใจอาจารย์นะ มันจะเอาอะไรมาวัดได้ว่าคนจบปริญญาเอกกับคนจบปริญญาตรีเนี่ย คนจบปริญญาเอกเขียนรูปดีกว่าคนจบปริญญาตรี อันนี้ผมก็เลยโชคดีว่าท่านเป็นคนตรวจคณะผมนะครับ ก็เลย พอกำแกล้มไปกับเขาได้นะครับ อันนี้ก็คงผมก็คงจะต้องเอา ที่ท่านทุกท่านนำเสนอเนี่ยคงกลับไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็คงจะมานำเสนอปัญหาต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนว่าครั้งแรกที่เข้ามาผมก็ยังไม่รู้หรอกครับว่ามันคืออะไรกับแจ็คเลวอยู่นั่นแหละนะครับ
ครับครับ
ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็
อ่า
เป็นโอกาสดีทีเดียวค่ะที่จะได้ตีปิ๊บทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของธรรมนูญ เพราะว่าก็ฝากท่านคณบดี เพราะประเดี๋ยวท่านก็จะไปประชุม คณบดีเครือข่าย 12 คณะของมหาวิทยาลัย
อ๋อครับ
ก็ขออนุญาตว่าท่านอย่าลืมเอาเรื่องตรงนี้เข้าไปเป็นวาระในการประชุมของคณบดีเครือข่าย
ครับ ครับครับ
และอยากให้กำลังใจท่านว่าท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ของท่าน เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องรอให้คณะกรรมการเข้าใจค่ะว่า Fine Art เป็นยังไง มันเป็นข้อเงื่อนไขอยู่แล้ว ในการประเมินก็จะเขียนเอาไว้เป็น remark ข้างล่างเลยค่ะว่าสำหรับในเรื่องของคุณวุฒิปริญญาเอก ในกลุ่มของ Fine Art พวกนี้จะได้รับการยกเว้นที่ในเกี่ยวกับเรื่องวุฒิปริญญาเอกค่ะ
อันนี้ผมขอแก้ข่าวนิดหนึ่งนะครับ พอสมสรอบนี้ข้อนี้มันหายไปแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปสกอก็จะมีหายหลายข้อค่ะ
ครับครับ
ข้อที่ได้5เนี่ยจะหายไป
ครับครับครับ
อาจารย์ได้พูดไหม
อ่าครับ
นิยามนะครับ
เป็นวิชาการ
RMUTI University Charter หมายถึงแนวปฏิบัติของมหาวิทยาลัย ที่ อนุบัญญัติและพระราชบัญญัติยังไม่ได้กำหนด มีสถานะเทียบเท่าข้อบังคับ
ไม่สถานะเป็น
มีสถานะเป็นข้อบังคับนะครับ
เป็น ทำเพื่อ
มีสถานะเป็นข้อบังคับ ออกและลงนามโดยนายกสภามหาวิทยาลัยครับ
ท่านส่งเมลได้ไหมฮะ
ได้ฮะเดี๋ยวผมกำลังจะอย่างนี้ครับ
ว่า
ภาษาที่เป็นภาษาเขียนเชิญก่อน
อ่าฮะ
ขั้นตอน
แต่ว่าภาษาที่ผมอธิบายเป็นภาษาอธิบายกฎ
และกระบวนการที่จะดำเนินการต่อไปผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับ
ครับ
ข้อหนึ่งในเรื่องของการระดมปัญหาเนี่ยนะครับ ผมจะขออนุญาต ท่านประธานว่าในผมจะนำเข้าในที่ประชุม CEO เพื่อที่จะรายงานว่าขณะนี้เราได้ดำเนินการเรื่องธรรมนูญมันคืออะไร และให้ ท่าน CEO ท่านคณะกรรมการ CEO ผู้บริหารหน่วยงานเนี่ยเป็นผู้ที่ดำเนินการระดมปัญหาในข้อหนึ่งมาให้นะครับ ส่วนข้อที่2นั้นนะครับ การพิจารณาข้อขัดแย้งของกฎหมายจากการบังคับใช้เนี่ยนะครับ ขออนุญาตให้ เป็นภาระผมจะขออนุญาตเป็นภาระของกรรมการยกร่างกฎหมายที่กำลังดำเนินการอยู่ปัจจุบันกับนิติกรที่เป็นคนพบไอตัวข้อขัดแย้งต่างๆ ข้อร้องเรียนต่างๆนะครับ เป็นผู้ดำเนินการรวบรวมประมวลให้นะครับ แล้วหลังจากนั้น ภารกิจของเราก็น่าจะมีว่าเราจะให้เวลาข้อ 1 กับข้อ2นี่นานแค่ไหนเพื่อเราจะได้มานัดประชุมกันเพื่อที่จะประมวลข้อ
ครับ
3 นะครับ ก็คือการดูข้อมูล
ครับ
ของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย ว่ามีปัญหาอะไร
ครับ
นะครับ
โอเคครับ ท่านอื่นมีไหมครับ
ไม่ได้อยู่ในประเด็นนี้แล้วนะแต่ว่า
ครับ
ในตัวแทนที่เราเข้ามาเนี่ยผมว่าก็เป็นตัวแทนค่อนข้างครบนะฮะแต่มีจุดหนึ่งแต่ผมไม่ทราบว่าทางเหตุผลอาจจะไม่จำเป็นก็ได้
ครับ
ก็คือผมดูว่าตัวแทนแต่ละจุดเนี่ยเป็นตัวแทนที่มันมีข้อมูลอยู่แล้ว แต่ส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่เห็นนะคือ ท่านรองประจำเขต4ที่ ว่าจำเป็นไหมหรือว่าถ้าระบบงานตัวนี้ครอบคลุมก็คงไม่เป็นไร แต่ที่มองว่าปัญหาบางอย่างในมุมของท่านรองประจำที่เขตเนี่ยก็จะมีปัญหาส่วนหนึ่งที่
ให้ไป survey แล้วก็นำเสนอเข้ามา
แต่ก็ไม่เป็นไรนะ
เพราะงั้นเดี๋ยวต้องทำคำสั่ง
แต่คิดว่าถ้าครอบคลุมด้วยกระบวนการทำงานก็ไม่เป็นไร
มันมีคณบดี มีคณบดีแล้ว
ครับครับ
ที่เป็นตัวแทน เห็นมีเลขาก็คือในส่วนของสภาใช่ไหม เป็นถ้าสมมุติเป็นถ้าเป็นผู้ช่วยเลขาเนี่ยให้ทางนิติกร จะโอเคไหม เข้ามาเป็นผู้ช่วยเลขาอีกทีนึง
ตามคำสั่ง
จำเป็นไหมในเรื่องของ
ไม่ต้องหรอกมั้ง เราได้ข้อมูลแล้ว
เวลาที่เราได้ข้อมูลมาเพื่อให้มัน คือถ้าเขาเริ่มเข้าใจกระบวนการแต่กับเราตั้งแต่แรกตัวกฎหมายมันจะง่ายใช่ไหมครับท่าน ธีรพันธ์
มันจะมี
คือมันจะมีนักกฎหมายดูก็จริงแต่ว่ามันต้องมี เวลาเราไปชี้แจงในแต่ละหมวดแต่ละอะไรเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควร
แตกต่างนะคะ เหตุผลอันที่หนึ่งก็คือเนื่องมาจากว่าอันนี้คำสั่งสภาเกี่ยวกับเรื่องกรรมการชุดนี้มันเสร็จสิ้นลงแล้ว
ครับ
แล้วก็มีผู้ช่วยเลขาเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ครับ
ส่วนอันที่สอง ก็คือในเรื่องของการที่จะดูแลเกี่ยวกับกฎหมายถ้าจะให้แค่นิติกรเข้ามานั่งด้วยแล้วจะดูแลกฎหมายก็คงจะไม่ถ้าจะออกมาเป็นคำสั่งเลยเนี่ยคงจะไม่ใช่
ไม่ต้องแล้ว
ไม่จำเป็นถึงตรงนั้นแต่การที่จะให้เขามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของศาสตร์ของเขาที่จะมาให้ก็ถือว่าในที่ประชุมค่ะก็คือเชิญเขาเข้า
ก็อนุญาต เราอนุญาตครับ
มาร่วมตรงนี้ ในขั้นต้นที่เขาจะได้ข้อมูลก่อนแต่อย่างไรก็ตามพอถึงที่สุดเขาก็ต้องกระบวนการของนิติกรของมหาวิทยาลัยก็จะต้องดูแลในส่วนตรงนี้อยู่แล้วเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ แล้วพอดีมันไปกระทบกับคำสั่งของสภา